สวัสดีครับนี่ครับพบพอครับบ่าวตั้มอีกแล้วครับวันนี้ครับ บ่าวตั้มกับพาพี่พี่น้องครับมาเบิ่งควายงามๆราคาอีกคือเก่าเลยครับเด้อนะครับ ตอนนี้ครับบ่าวตั้มครับอยู่นะครับคอกควายของพี่คิงนะครับ ผมบ้านทอนใหญ่ตำบลนาข่า อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีนะครับเด้อนะครับจะพาพี่พี่น้องครับมาเบิ่ง ควายงามๆครับไอ้เพิ่นว่ามี มาเปิดราคาให้นะครับก่อนที่เขาไปรับชมนะครับเด้อนะครับ อย่าลืมครับกดติดตาม เป็นกำลังใจครับให้บ่าวตั้มครับหาควายงามๆครับมาฝากพี่ฝากน้องนะครับเด้อนะครับ เข้าไปรับชมกันเลยครับ เอาเลยครับไอ้สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
แนะนำตัวกับพี่น้องนะครับไอ้
ซื้อคิงนะครับ
ครับผม
อยู่บ้านทอนตำบลนาข่าอำเภอเมืองจังหวัดอุดรครับ
ครับ ครับผม จังหวัดอุดรธานีนะครับเนาะมื้อนี้เอา นะครับกล้วยนะครับกล้วยสาวแม่สาวนะครับมาฝากพี่ฝากน้อง
แม่สาวครับ
แม่สาวตัวนี้มีซื้อบ่ครับไอ้
ซื้อคูณครับ
แม่คูณนะครับอายุเพิ่นหลายปานใดแล้วครับแม่ตัวนี้แม่คูณนี่
3 ปีแล้วครับ
3 ปีพอดีแล้วพี่เนาะ
จะ 3 ปีครับ
อ๋อ ส่วนสูงหลายปานใดพี่ตัวนี้
ประมาณประกันไว้138ครับ
ประกันไว้138นะครับเนาะเป็นลูกเสื้อไซส์เราก่อยเป็นไงพี่
ไอ้ควายงามหนองบัวครับไอ้พอใหญ่ยโสครับ
กล้วยงามน้องบัวพ่อ ไอ้หงใบเนี่ย นะครับ อันนี้เป็นใบของพ่อเพิ่นนะครับเนาะ
ครับ
ใหญ่ยโสนะครับ ใบเกิดเพิ่นนะครับแม่คุณนะครับผม3 ปีพอดีเต็มไหมพี่เนาะ
ครับ
3 ปีเต็ม สาวท้องแรกนะครับโอ้นะครับ ขอเปิดดีนะครับผม ข้อพี่กิ้งยกข้อกันให้พี่น้องนะครับ1 เซน2 เซนนะครับผูกโบน้ำนะครับได้พี่น้องเด้อ นะครับแข้งขาเล็บขา ขากอดม้วนงามดีนะครับเล็บสวย นะครับ เบิ้งนะครับเบิ้งไทยนะครับพี่น้อง โอ้นะครับมน ถ่ายมนงามนะครับเด้อ ตาแก้มแก้มจำมี่นะครับ สวยนะครับ น้องก็ตื่นมาเล็กน้อยนะครับ โอ้นะครับ มาเบิ้งไกลๆกันพี่น้อง นะครับน้องตื่นอยู่นะครับมาหอด อัตลักษณ์ชัดเจนนะครับเขาสวยตาแต้มแก้มจ้ำอ่องข้อ ผูกโบนะครับ แข้งขาดี นะครับขาใหญ่นะครับ หลังสวยนะครับขนงามนะครับพี่น้อง โอ้ไทยงามดีครับผมนะครับ ไหนเน่าตัดเลยนะครับพี่น้อง หลังตรงดีได้เนาะ
ครับ
หลังตรงดี เดี๋ยวเบิ้งรอบๆกันก่อนนะครับเนาะ เบิ้งรอบๆกันก่อน นะครับ แผ่นหลังพี่น้องเด้อนะคนสวยนะครับ เบิ่งก่อนนะครับ สถานะเป็นไงครับตัวนี้ครับ
เพิ่งไปทับตัวมาครับทับ
ทับตัวบ่ของเพื่อนเนาะ
ครับ ของไอ้ ขุนเขาครับ
ขุนเขา นะครับทับตัวทับผสมจริงเนาะพี่เนาะ
ผสมจริงครับ
อยู่ลงนะครับขุนเขานะครับ ของเสียตอบลงสีหน้าคาเขาตัวนี้นะครับ นะครับเด้อ ผสมเมื่อวานนะครับทับเมื่อวานพี่เนาะ
ครับ
ทับเมื่อวานนี่นะครับกับไปรุ่นนะครับ ลูกนะครับของเจ้าขุนเขานะครับของเสียท็อปลงสีนาคานะครับ ทับเมื่อวานนี่นะครับพี่เนาะเอาโอเค นะครับ ทับเจ้าขุนเขาไว้ นะครับ โอ้นะครับ สวยนะครับตัวนี้นะครับให้เพื่อนประกันอยู่138นะครับก็ลองมาวัดเบิ้งนะครับผมอาจจะ เกินกับคือกำไรพี่เนาะ
ครับ
เกินกับคือกำไรนะครับพี่คิง
ครับ
พี่คิงผมขอเบอร์ฝากพี่ฝากน้องครับวันนี้เบอร์โทร ครับผม ครับผม
065-883-0426
0426นะครับ
ครับ
พี่คิงกล้วยงามบ้านทอนไงนะครับผม โอ้งามมีดีครับพี่น้องนะครับเบิ้งคิงเพื่อนครับ เนื้อหนังเต็มนะครับสวยนะครับ เบิ้งรอบๆกันนะครับ เขาไก่ไปเลยครับผม ตัวน้องเชียงนะครับเด้อ นะครับผมมาใหม่เลยสิดอกนะครับ ของข้อนะครับโอ้นะครับผูกโบน้ำ เบิ้งเล็บเบิ้งขากันนะครับสาวท้องแรกนะครับผม3 ปีนะครับ ซึ่งผสมนะครับของ เจ้าคุณเขานะครับ เดี๋ยวท็อปลงสีนาคานะครับ พี่น้องเบิ้งคลิปอยู่นะครับเด้อลองพิจารณาเบิ้งครับ
อืม
แต่ว่าก็โอ้นะครับไปพัฒนาต่อยอดนะครับ เพิ่ง3 ปีแต่ว่าหลังสวยนะครับผมหลังตรงดีนะครับ ใต้สวยนะครับม่นบักพร้าวบักนาวตัดโค่นหางไง นะครับหางนี่เลื่อยคอเลยครับผม นะครับสวยนะครับ มันนี้ครับพี่คิง
ครับ
น้องคุณแม่คุณน้องคุณ นะครับสูง138นี่ไอ้คิงจะเปิดไลฟ์มาได้ครับ
19 หาครับ ครับ
195,000ต่อได้ใบ
ต่อได้ครับ
ต่อได้นะครับเนาะเอานะครับ บ่ได้เบิ่งคลิปบ่าวต่ำอยู่นะครับเด้อนะครับก็ลองพิจารณาครับ สมน้ำสมเนื้อโอ้นะครับแต่ว่าคิงเพิ่นดีดีครับพี่น้องนะครับ สวยนะครับเขาสวยเปิดดีนะครับ เอาไปพัฒนานี่ก็โอ้นะครับต่อยอดกัน พึ่งทองแรกนะพี่เนาะครับ
ครับ
สูงเงินอยู่นะครับ ลองเบิ่งนะครับตาเตี้ยมโอ้สวยนะครับ มันแข็งเบิ่งขานะครับเอานิ่งละนะครับแดดอ่อนละ นะครับมัน เบิ่ง คลิปบ่ต่ำอยู่กับล่องนะครับ โตกิ่งกลางหาอายเพิ่นนะครับไปขิงนะครับ พอต่อพอรถนะครับ รถไถนะครับ ฝนมีนะครับฝนสองทางเพิ่น ครับนะเบิ่งอันนี้ละนะครับ โอ้ยนะครับคอใหญ่ดี เขาเปิดดีนะครับ เออเผาไงนะครับ โอ้แข้งขานี่ก็สวยได้เนาะ
ครับ
เดี๋ยวไทยซ่าๆพี่น้องเบิ้ง นะครับ195,000พี่น้องนะครับ ครับเจ้าขุนเขา นะครับผสมจริงนะครับของเจ้าขุนเขานะครับ ลงสีนาคาของเสียตบของอุดรนะครับเด้อขุนเขาก็อยู่ประมาณ164 64บวกนะครับขุนเขาก็ได้สูงนะครับตอนนี้ มาตามกับเห็นตัวจริงมาแล้วนะครับสวยนะครับ แข้งขาไงนะครับเอาไปกับบ่ผิดหวังครับพี่น้องเอา วันนี้ครับมาตั้งไปอำลาผ้าจากแล้ววันนี้ครับพี่เก่งครับลาพี่น้องครับพี่
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม